ต่อมาค่ะเรามาดูเรื่องของไตลักษณะการดูไตสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไตดูง่ายๆค่ะดูที่ฉี่นะคะดูที่ฉี่จะเป็นลักษณะฉี่ร้อนฉี่เหลืองฉี่เป็นฟองนะคะแล้วก็จะมีลักษณะปวดที่บริเวณบั้นเอวสองข้างนะคะกดไปอย่างนี้เนาะจะมีลักษณะแข็งและเหนียวและหนาและปวดบ่อยนะคะลักษณะหูนะคะบีบหูสองข้างดูนะคะมันจะเป็นจุดสะท้อนที่ทำให้รู้ว่าภายในไตเนี่ยมันมีพังผืดหรือของเสียเยอะบีบแบบนี้ถ้าถ้ามันเจ็บนะแสดงว่าพังผืดหรือของเสียเยอะนะคะดังนั้นวิธีการบำรุงไตหรือแก้เรื่องของไตคือนะไตเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันคล้ายๆฟองน้ำนะคะมันเป็นตัวกรองของเสียหรือขับของเสียถ้าของเสียเข้าไปในตัวเยอะไม่ว่าจะจากอาหารอะไรก็ตามจากยาเคมีกินน้ำแข็งกินแอลกอฮอล์เยอะอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันทำให้ไตอะค่ะมันเกิดการอักเสบหรือว่ามีของเสียพวกยูริกหินปูนตะกอนยาอะไรต่างๆมันฝังอยู่ตรงนั้นเยอะนะคะ ไอ้ก้อนของฟองน้ำตัวนี้ค่ะมันมีคล้ายๆโคลนติดอยู่นะคะพอโคลนคล้ายๆโคลนติดอยู่ปุ๊บเลือดของเรากรองกรองกรองไปเนี่ยพอมันกรองไม่ได้แล้วนะคะไตมันแน่นมันมันเต็มไปด้วยของเสียแล้วมันจะเกิดอาการบวมน้ำหรือตัวบวมบางคนท้องพองนะคะเพราะไตมันกรองออกไม่ได้มันแน่นแล้วนะคะแบบนี้เราจะทำยังไงก็พยายามทานอะไรที่มันกระทบให้น้อยที่สุดนะคะพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่กระทบไตเนาะไตเนี่ยของหวานต่างๆผลไม้ต่างๆลดการทานได้ลดนะสองการกินไอ้พวกยอดยอดผักต่างๆจะมียูริกสูงนะคะยอดผักพวกหน่อไม้เหมือนกันเนาะพวกแอลกอฮอล์น้ำแข็งน้ำเย็นอย่างเงี้ยลดได้ลดนะคะงดไปเลยนะไตมันจะทำงานหนักเนาะอ่าถ้ามีลักษณะตัวบวมหรือตัวพองนะคะแสดงว่าไตมีปัญหาละนะคะแน่นนะของเสียเยอะแน่นมันจะบวมตามตัวหรือบางคนนะคะถ้าไม่บวมเนาะเขาเรียกว่าโปรตีนรั่วนะคะของดีๆเนี่ยนะคะมันถูกขับออกขับออกเยอะแสดงว่าไตมันทำงานหนักเอาพิษเข้าไปในตัวเยอะร่างกายพยายามขับออกเยอะขับออกเยอะขับของเสียด้วยแล้วขับของที่ดีออกไปด้วยนะคะโปรตีนก็เลยรั่วอันนี้ภาษาแพทย์ปัจจุบันแต่ถ้าแผนไทยปุ๊บเนี่ยแสดงว่าร่างกายภายในร้อนมากๆเลยร้อนมากธาตุไฟสูงมากจากการกินอาหารความเครียดอะไรก็แล้วแต่แต่ไตมันมีหน้าที่ในการขับพิษ ฉี่มันจะออกมาเยอะค่ะฉี่จะบ่อยนะคะมันพยายามขับของเสียออกฉี่จะร้อนฉี่จะเหลืองแบบเนี้ยนะคะถ้าสมมุติว่ามีลักษณะแบบนี้แล้วทำยังไง ไตร้อนทำยังไงแก้ด้วยการปรับสมุนไพรใช้สมุนไพรฤทธิ์เย็นในการปรับนะคะง่ายๆค่ะใบเตยใบย่านางรางจืดก็ได้นะคะให้ตัวเย็นขึ้นนิดนึงกินติดต่อสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะถ้าร่างกายดีแล้วก็หยุดทานนะ อาหารเสริมนะคะไม่ควรทานเลย <laughs> ช่วงนี้นะคะพักตับพักไตไปก่อนยาต่างๆพยายามเลี่ยงไปก่อนเนาะ ถ้าจะดึงของเสียในเส้นเลือดหรือคนที่เป็นเบาหวานไขมันด้วยนะคะจะบำรุงไตด้วยใช้น้ำซาวข้าวต้มนะคะผสม ต้มกับไข่ไข่ขาวลวกเอาไข่แดงออกนะคะคนๆเนาะมันจะเป็นโปรตีนชนิดเย็นนะไม่ให้ร่างกายเราขาดสารอาหารแต่พยายามลดพวกเนื้อสัตว์ต่างๆด้วยนะคะน้ำซาวเก้าทางแพทย์แผนไทยคือเป็นยาเย็นนะคะสมุนไพรฤทธิ์เย็นจะช่วยแก้ไข้นะคะแก้ไข้แก้ท้องเสียล้างพิษเนาะดังนั้นเนี่ยเขาจะใช้น้ำข้าวต้มหรือน้ำซาวข้าวในการช่วยในการล้างไตด้วยเนาะลองเอาไปทำดูนะคะ หรือไปศึกษานะคะศึกษาในตำราแพทย์แผนไทยเพิ่มเติมได้นะคะในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะอันนี้เป็นสายแผนไทยนะคะเราไม่เราจะประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับร่างกายของเรานะคะ